เลย A little bit closer เข้าใกล้เข้ามาหน่อย We are having a lesson, English lesson. This is called a ปูน cement bag. It's a bag for everything. It's a all purpose. โอเค อันนี้นะคะ อ่าเด็กๆว่าตาม เด็กๆพูดตาม อันนี้มันมีสีด้วย Yellow เขาพูด yellow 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 สี yellow yellow bag. Ooh, yellow bag with a green. อันนี้ก็ yellow and white
อารับละบ้าปูเก้ามากิน
with a blue
จะแลก
logo logo อันนี้เขาเรียกโลโก้นะสวยมากตัวนี้ โลโก้ตราสิงห์ Do you know ตราสิงห์เนี่ยสิงห์ใหญ่เลยอ่ะ ใช่ไหมคะอันนี้สิงห์บิน สิงห์บินโลโก้ yellow อยู่กับ yellow เนาะ Wow, we have orange bag. ไหนเด็กๆพูด bag orange bag orange bag ลาลาบาวาบาวโอ้ นี่ข้าวมาจากไหนเนี่ย สวยมากเลยโซเทคแต่อ่านแล้วไม่เจอว่าประเทศไหน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Brewster de los Perfume โอ้ perfume นี่เขาใส่น้ำหอมมานี่ perfume ไทยโฮมมาริอ่า broken rice อ๋อเขาบอกว่า ข้าวหอมตามะลิ แต่ชนิดแบบแตก broken rice sort ยี่ห้อ Thailand Thailandis นี่สงสัยจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> French. And then we have a, a small bag. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามารวมกัน small bag สี green and white กี่นาทีละคะ Green and white. Thank you so much. ไหนเด็กๆพูด green สี green green white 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 นี่คือ white โอเคนะคะ นี่ประเทศไหนนี่ bag นี่ ตรามะลิซ้อน โอ้ jasmine bag อันนี้ตรา jasmine bag
สองนาทีนะคะ
ค่ะ คัดเลยค่ะ